ปีกายกระดกต้นมันเริ่มแก่แล้วต้นมันเริ่มแก่
ปีกไก่กระดก พ่อครับทางนี้มันมัน
อันนี้
สายพันธุ์หยังครับ
น้ำดอกไม้สีทองครับ
น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
เอาโชว์บ้างละพ่อโชว์บ้างละครับจังหน่วยบ้างละ
น้ำดอกไม้สีทองเป็นยังไงเนาะสีทองบ่เนาะน้ำดอกไม้สีทองครับ
ว้าวพี่น้องครับสองลูกเลยโอ้ย
น้ำดอกไม้สีทอง
เอาพ่อเขามีประสบการณ์ทางด้านการเฮ็ดเกษตรบ่ก่อนหน้านี้
บ่ก็เฮ็ดลองผิดลองถูกไปนิดๆหน่อยๆ
เอามันคือได้ผลดีแท้ หืม
ก็มีแน่ยังแน่ก็ถามคนเขาหูแน่ก็เฮ็ดไปเรียนไป
หืม
ปลูกเองขายเองนักเลงพอ
เอา ครับผม <laughs> เอาพ่อครับผมถามเนี่ยเอาอันมันสีสุกเนี่ยเฮาสิฮู้ได้จังได
ตรงนี้มันจะเป็นสะดือมันสิกลม
อืม สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับเด้อ
สวัสดีครับ
โอ้ยเจ้าของแปลงพี่น้องครับมื้อนี้ปลูกสองร้อยห้าสิบต้นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มาฮอดดอนอาล่างอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับมาไกลคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ
มาอยู่เพิ่น
มาครั้งที่สามแล้วนะครับ ดอนอาล่างนี่
ตาม
<laughs> ครับผม
ผมสะสมก็ได้ขายไหม
พี่น้องครับบ่าวทัดขี่รถเขามา มองเพลินๆ
เอาว่างไหนว่างทางหรือว่างพี่
โอ้ว่างจุ่มกันเลยพ่อว่างติดกันเลยครับเป็นแถวเรียงกันเลยพ่อ
แถวแถวละสิบเอา
แถวละสิบครับผม
แถวละสิบไปไปนับ
ก็ได้ต้นใหญ่ได้พี่น้องเด้อนี่นะครับมาตรฐานนะครับเด้อ
แข็งแรง
มาตรฐานสำหรับอ่าต่อ ถาบนะครับมันเปลี่ยนกิ่งทาบครับพี่น้องครับ ไม่ได้ปลูกด้วยเมล็ดนะครับเนาะ ปลูกด้วยเมล็ดแค่พันธุ์ป่านะครับเด้อ
อ่าเป็นไรเดี๋ยวเรียนจนมาทันเนี่ยเนาะ
<laughs> ไปว่างหันนี่ก็มาตั้งแต่มกครับ
อุ้ยสามคำมาส่งกันว่าคือใจเหรอวะ
คุยกันสามคำมาส่งเลยมาพอเนาะ
เออ ใจทั้งคนสื่อใจทั้งคนขายนะ
พร้อมอยู่แล้ว
มาได้โอนเงินในกวนพร้อมเนาะพอเนาะ
ครับผม
มาเลยนะครับพี่น้องครับ
คุณเรียกว่า
อ่า อันพ่อครับไป อยู่หน้าทางนั้นเป็นสวนฝรั่งเฮาบ่
ของผมเองครับ
เอาเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวครับ
ขออนุญาตด้วยครับเด้อจักหน่อยเด้อ
เอาไปเลยครับ
เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันมันลายโตอยู่หันไปเบิ่งให้แน่ ไปนี่ไง
<laughs> อาสิขอลงต้นพันธุ์ก่อน ซอยพ่อเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังไปไปส้มฝรั่งกิมจูกันอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับบ่าวทัด มาเมื่อนี้อากาศร้อนนะจังหน่อยพี่น้องครับร้อนจัด เอาปลาเนี่ยเขาปลูกบ่พ่อนี่ครับ
หัวปลาตั้งแต่แต่
อ๋อปลาธรรมชาติครับ
เดิมแต่ดับบัน
ปล่อยไว้แต่เดิมๆพุ่นแหละ
โอ้ยพี่น้องครับคือ
แต่เดิมเดิม
คืองามแต่ครับพี่น้องครับต้นงามๆนะครับเด้อ
พอแสนพอนี่แหละปล่อยไว้
โอ้ยไม่อีหยังเนาะนี่เนาะ ไม่ขย้อมพี่น้องครับ แม่นบ่เนาะไม่
ลังไม่
ไม่กุ้งก็มีเนาะพ่อเนาะ
พักขึ้นนะพักขึ้นไปนะ
ต้นกุ้งต้นขย้อมพี่น้องครับโอ้งามแฮง มีหยังแหน่พ่อ นำเสนอให้จักหน่อยนะครับ
มีบักบุไอ้ฝรั่งกิมจู
ครับ
มีลามุดมีหงเป่าซือมีม่วงแก้วขมิ้นมีสะเดา
ครับผม
มีกล้วย
เอาแบบว่าผสมผสานมีทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ผสมผสานครับ ย่างไปจับไปขายเบิด
พี่น้องครับอันนี้อิหยังนี่พ่อนี่
แก้วขมิ้นครับ
แก้วขมิ้นพี่น้องครับโอ้โห แก้วขมิ้นเป็นแนวนี้ตัวสันลูกอ่อนมันเนาะ
ครับผม
ที่เขาเขาฝานขายในตลาดเนาะพ่อเนาะ
นี่ละมุ่นเรื่องเรื่องแก้วขมิ้น
อืมพี่น้องครับ มะม่วงแก้วขมิ้นเอาพ่อได้บำรุงอยู่บ่ครับนี่
บำรุงก็ใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวเที่ยวหดน้ำสินะ
อ๋อ
ใส่ไป
ฮอร์โมนเขาได้ใส่บ่ครับ
ฮอร์โมนบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่พี่น้องครับ
จะได้ลองของเบ้าทัน
เอามันมันมันเป็นทุกปีบ่พ่อนี่
เป็นเป็น ต้นต้นนี้ปีปีนี้หัวตะเป็นปีกายต้นนี้เป็น
อันนี้ฤดูกาลของเขาได้เนาะนี่เนาะ
ฤดูฤดู
อ๋อพ่อเอาแค่ฤดูละเทือเนาะพ่อเนาะปีละเทือเนาะ
ครับ
พี่น้องครับเบิ่งนะครับพี่น้องครับต้นนี้อันนี้ก็แก้วขมิ้นบ่พ่อนี่
แก้วขมิ้น
โอ้โห พี่น้อง หน่วยเป็นย่อยๆเลยอันนี้ว่าถ้าสิไทยแบบบ่ซ้อนบ่ซ้อนแสงให้พี่น้องครับ โอ้ย มันดกแต่ปีนี้บ่พ่อ
ดกดกปีกายกระดกต้นมันเริ่มแก่แล้วต้นมันเริ่มแก่
ปีกายกระดก พ่อครับทางนี้มันมัน
อันนี้
สายพันธุ์หยังครับ
น้ำดอกไม้สีทองครับ
น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
เอาโชว์บ้างละพ่อโชว์บ้างละครับจังหน่วยบ้างละ
น้ำดอกไม้สีทองเป็นยังไงเนาะสีทองบ่เนาะน้ำดอกไม้สีทองครับ
ว้า วพี่น้องครับสองลูกเลยโอ้ย
น้ำดอกไม้สีทอง
เอาพ่อเขามีประสบการณ์ทางด้านการเฮ็ดเกษตรบ่ก่อนหน้านี้
บ่ก็เฮ็ดลองผิดลองถูกไปนิดๆหน่อยๆ
เอามันคือได้ผลดีแท้ หืม
ก็มีแน่ยังแน่ก็ถามคนเขาหูแน่ก็เฮ็ดไปเรียนไป
หืม
ปลูกเองขายเองนักเลงพอ
เอา ครับผม <laughs> เอาพ่อครับผมถามเนี่ยเอาอันมันสิสุกเนี่ยเฮาสิฮู้ได้จังได
เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสะดือมันสิกลม สะดือตรงนี้มันสิกลม
อืม
มันสิกลมเลย
ครับ
อันนี้มันพันสิกลมมันมา
ครับผม อู้ผมเบิ่งบ่ออกดอกพ่อสุกบ่สุกมันเหลืองอร่อยว่ะ
นั่นแหละ เหลือง
แม่นเบิดบ่นั่นพ่อ
แม่น
ปาดต้นน้อยๆยังจังไว้หลายแท้ ไอ้ไว้หลายนี่ก็บ่ตื่นดอกพี่น้องครับมัน
อันนี้
ตื่นตรงที่ว่ามันคือดอกแท้ซั่นดอก
อันนี้เบอร์ซี่
อิหยังเบอร์สี่พ่อตัวนี้
ไอ้น้ำดอกไม้เบอร์ซี่ตัวนี้เบอร์ซี่
น้ำดอกไม้เอามีเบอร์พร้อมบ่พ่อน้ำมัน
มันเป็นตัวนี้หวานดีน้ำดอกไม้เบอร์ซี่ตาม้สายพันธุ์มัน
โอ สีใดบาดนี่
สีสีเขียวสีเขียวตัวนี้เบอร์ซี่จะเป็นสีเขียว
ตัวนี้ สีสีแนวนี้เลยเนาะครับเนาะ โอ้ เอาบาดนี้ฝรั่งก็มี
ครับอันนี้นะครับปลูกหน่อยไม่ได้ขาย
โอ้นี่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 พ่อเพิ่นมีประสบการณ์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาคือปลูกหน่อยแต่พ่อนี่
เทศก่อนเทศก่อน
อันนี้สามรสได้เนาะ
สามรถครับ
อุ้ยพี่น้องครับพ่อเพิ่นมีประสบการณ์อยู่เด้อครับเด้อ นี่นี่พี่กายนี่ได้หน่วยบ่พ่อ
ได้ยัง
ได้อยู่นะครับเนาะ
ดก หลายยัง
พาไปเบิ่งต้นนั้นน้ำนะครับ ไว้จะกิ่งจะงา
อันนี้ไปหลาย <laughs> ถามงาไปถาม
สามงาพอดีพอพอดีพอดี
ว่าสิได้ออกอยู่หรอก พอดีบ่เป็นยังไง
ครับพอดีครับพอดีครับลำต้นเพิ่นใหญ่ โชว์โชว์โปรดจักหน่อยนะพ่อ เอาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อย่ามพ่อเพิ่นเฮ็ดได้ผลผลิตนะครับแปลงใหญ่เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นละมุดนะพ่อเนาะ
สมมติไอ้กระสวยมาเลย
ละมุดก็สวยมาเลยโอ้กำลังออกหน่วยตัวนี้นิดหน่อยกำลังออกดอกพี่น้องครับ ห่วยเอาทุกอย่างเลยตัวนี้
อันนี้เป็นหงเปาซื้อ
ของเปาซื้อก็มี
หงเปาซื้อหาต้น
ไอ้ที่ห่อไว้เป็นขาวๆอยู่นั่นคืออีหยังเห็นพ่อ
กิมจูครับกิมจู
ฮะพ่อมา
กิมจูกิมจู
ขออนุญาตมือนี้ กระดาษนี่เป็นกระดาษทั่วไปบ่พ่อ
ทั่วไปล่ะ โบชัวไปตัดยิบซี่
ครับพี่น้อง โอ้บ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่ายทำนะครับเด้อ
จู
อุ้ยจักปีละพ่อนี่ครับปลูกมานี่
ไม่สองปีเขาสองปี
สองปีนะครับเนาะ พี่น้องครับเป็นมะพวงเป็นหย่อยๆอยู่ ปีนี้ดก หรือว่าปีนี้บ่ดกพ่อ
ปีนี้ดกมันมันเริ่มต้นเริ่มแก่
นี่วิธีห่ออู้ถูกทุกอย่างเลยพี่น้องครับปาดก้นถุงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถุงห่อแล้วก็กระดาษ ห่อทับเน็บอีกต่างหากนะพ่อเนาะ เอาไอ้ ลูกแม็ก เย็บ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 เลยพี่น้องครับ ไม่ใส่น้ำมักพอพอนี่
บ่บ่ได้ใส่เลย
เพียวๆเลยก็คือใส่แต่ปุ๋ย
เว้ย
เป็นพวก
เว้ย
มูลสัตว์
เอามันตัด
อืม ตอบโจทย์ดีบ่พอตามที่ปลูกมา
พี่ดาบ่บ่พอขาย
บ่พอขาย ปลูกหลายโพด <laughs> ปลูก
มันเห็ดคนเดียวเห็ดบ่
จักต้นพอทั้งหมดนี่ครับ
ไอ้หาสิบต้น
ห้าสิบต้นนะครับเนาะ
อืม
เอาพอปะ ไปทางผีอีกนะพี่น้องครับไทยถ้ำโดนบ่ได้นะครับมื้อนี้เด้อแดดฮ้อนแห้ง หัวล้านสิแตก อู้ยหยุดซ่อนต้นนี่วะ สองต้นนี่ไหม ต้นนี้แห้งเป็นตาสร้างกูโมนี่ต้นบ่เป็นบ่เป็นตาดกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าดกขนาดเลย พูดอ่ะ เฮ้ย ห่อพร้อมกันหมดเลยบ่พอนี่ชุดนี้
พร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันเอาเป็นชุดเป็นชุดไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จะบ่พร่ำเพรื่อจะบ่ต้องบีบหาให้ยากเนาะพ่อเนาะ
บ่
โอ้โหกระดาษ ไปซื้อเขามาหรือว่าจังไดเนาะนี่เนาะ กระดาษนี่ไหม
ซื้อเข้ามา
ก็สิว่าสันมันมันเป็นแบบเดียวกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ กระดาษพ่อนี่
โบชัวให้ฟรี
โอชัวฟรีเลยพี่น้องพ่อวะ อืม อาชีพหลักของพ่อเฮาเฮ็ดหยังครับพ่อซุมื้อนี้ครับ
อันนี้เราเฮ็ดเกษตรภาคเกษตรขายของ
เฮ็ด เฮ็ดเกษตร ขายของ
ตลาดนัดแน่ซื้อ
ครับ
ของมาขายแน่
ครับกล้วยก็เป็นกล้วยน้ำไข่ก็มีนะพ่อเนาะ
มีใคร
น้ำว้าโอ้โหพี่น้องครับฝีมือโปโปเลย
สามเจ็ดสามเจ็ดพอพาน
ครับเตพ่อพานนะพ่อเนาะ
ครับพอพาน
อันนี้เป็นบักขามป้อมก็มีนะพ่อเนาะ
ครับผม
บ้านนี้พ่อเพิ่นสิพาไปเบิ่งสะเดาสะเดาหยังพ่อนั่นทางนั้นพ่อ
ไอ้ทวายครับปักเมืองสะเดา
มันมันรสชาติมันเป็นจังไดครับ
รสชาติ
เดี๋ยวสิซิม
ผมไม่มาก
ผมไม่มาดมีมีฝาดบ่พ่อ
อันนี้ต้นจืดนี่ต้นจืดสองต้น
เฮาได้ขายเนี่ยอยู่บ่ครับตั้งแต่ปลูกมา
ขายดีขายดี
ขายดีแฮง
ขายดีมันออกเร็ว
ออกเร็ว ขายดีมันเป็นยาเนาะพ่อเนาะ
นี่สะเดานั้นตัวต้านอิสระอิสระเซลล์มะเร็ง
อืมต้านฮอร์โมนอิสระเนาะพ่อเนาะ
สะเดา
อ๋อบ่แม่นยามมันบ่พอ
ฮะ
บ่แม่นยามมันดอกบ่นี่
บ่เบิดเบิดยามแล้ว
อ๋อเบิดยามแล้ว
ครับเบิดยามแล้วมันตัวนี้จืด
อ๋ออ๋อ จืด
จืดแต่ออกซ่าออกซ่ามันเตากระต้นแต่เดาปลามันขายบ่ได้มันมันยาก
นะพี่น้องแล้วซิมให้เบิ่งเลยครับ
ตัวจืด
อืม
ตัวนี้ขม ขมแต่ออกเร็ว
เอาเฮาสิปลูกให้หยังมันบ่ขมพอ <laughs> แปลกคนด้วยกันเนาะอยากกินสะเดาแต่ว่ามักสะเดาบ่ขมเนาะพ่อเนาะ
ลูกค้าบ่ขมกับมีคือกันลูกค้ากินบ่ขม
พี่น้องครับบ่าวทัดสาบานเลยครับบ่ขมพี่น้องครับฝาดซื่อๆขมพอเฟื่อนๆนิดๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้
นี่สะเดาดำ
แปลกเว้ย
สะเดาสะเดาดำสะเดาดำขมต้านอิสระเซลล์มะเร็ง
เอ้า
ตัวนี้
สะเดาดำก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหเอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้มันแดดแห้งบ่าวทัดไทยทับหนุนบ่ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องครับ พ่อเพิ่นตอนจริงขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จะขายจะขอซื่อๆล่ะ <laughs> ตอนอยากเนาะพ่อเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่บ่าวทัดสิมาเยี่ยมยามทำข่าวคุณพ่อเพิ่นอีกเทื่อนึงรอให้บักฝรั่งใหญ่ก่อนนะครับ พอดีมีสองสวนอยู่ใกล้กันเลยนะครับขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวทัดสิติดเบอร์โทรใส่ได้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ